กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับผมครับจารย์เรย์บอลเต็งครับประจำวันเสาร์ที่ 7 มกราคมครับสำหรับวันนี้ครับจัดไปเลยครับ1คู่เน้นๆคู่นี้ผมหามาแล้วครับทีเด็ดแน่นอนครับคู่ที่ผมให้ความสนใจวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างอาเซกอักมาเจอกับวิเทสอาร์เนมครับสำหรับคู่นี้ฟุตบอลเอลีดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ครับสำหรับอาเซกอักมาครับเจ้าบ้านวันนี้อันดับ 4 ของตารางคะแนนครับ14 นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไปถึง 9 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไปแค่ 3 นัดครับมี 29 คะแนนครับสำหรับวิเทสอาร์เนมทีมเยือนวันนี้ครับอันดับ 13 ของตารางคะแนนครับ14 นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะแค่ 3 นัดครับเสมอ 4 นัดแพ้ไปถึง 7 นัดครับมี 13 คะแนนครับผลงานนัดที่ผ่านมาของ อาเซกอักมาครับพวกเขาเล่นบอลอุ่นเครื่องครับชนะอัตแลนตาไป1-0ครับสำหรับวิเทสอาร์เนมครับอุ่นเครื่องเหมือนกันครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ให้กับสปาร์ตาลอตเทอร์ดัมไป1-0ครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นอาเซกอักมาที่เปิดบ้านถล่มวิเทสอาร์เนมไป6-1ครับต้องบอกว่า คู่นี้ครับเจอกันเมื่อไหร่มันตลอดช่วงหลังยิงกันเยอะเหลือเกินครับคู่นี้เจอกันครับราคาวันนี้ครับเปิดมาเป็นอาเซกอักมาต่อ1ลูกครับต้องบอกว่าบอลครับ เริ่มกลับมาเตะแล้วครับฟุตบอลลีกของฮอลแลนด์ครับหลังจากที่พักให้ฟุตบอลโลกไปครับ วันนี้ครับอาเซกอักมาถ้าพวกเขาครับเก็บ3คะแนนได้ครับพวกเขามีสิทธิ์โอ้ขึ้นไปอยู่รองจ่าฝูงครับไปกดดันเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมครับเหลือแค่1คะแนนครับในการลุ้นแชมป์ปีนี้ของฟุตบอลฮอลแลนด์ต้องบอกว่าสนุกกันเหลือเกินครับโอ้โหมี5ทีมครับหัวตารางตอนนี้ที่ลุ้นแชมป์กันสนุกเหลือเกินครับต้องบอกว่า วันนี้ครับอาเซกอักมาครับ อาจจะมีภาษีครับดูอาจจะไม่ดูเท่าเหมือนทีมใหญ่อย่างเฟเยนูร์ดอาแจ็ค PSV อย่างเงี้ยแต่พวกเขาครับมีศักยภาพพอครับที่จะไปลุ้นแชมป์ได้พวกเขามาอยู่ตรงนี้ได้ต้องบอกว่าเกมรับที่เหนียวแน่นของพวกเขาครับอาเซกอักมาเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้มีระเบียบวินัยมากครับ ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ครับถ้าเล่นในบ้านครับไม่ค่อยเสียประตูเยอะเท่าไหร่ครับต่างจากวิเทสอาร์เนมต้องบอกว่าโอ้โห พวกเขาครับฟุตบอลลีกต้องบอกว่า14 นัดที่ผ่านมาชนะคู่แข่งแค่3นัดต้องบอกชนะน้อยเกินไปครับวิเทสวันนี้ผมมองแล้วครับ พวกเขารู้ตัวเองดีครับมาเยือนอาเซกอักมาอย่างนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็โดนอาเซกอักมาถล่มไป6-1วันนี้แน่นอนครับ เกมรับและรอสวนกลับของพวกเขาที่พวกเขาถนัดครับสำหรับวิเทสอาร์เนมแต่ผมมองแล้วครับจะมาอุดจะมายื้อยังไงก็ช่างครับอาจจะสู้ได้แค่ช่วงแรกๆครับแต่พอรูปเกมครับพอผ่านกันไปนานๆบทกันไปเรื่อยๆผมมองแล้วฟุตบอลจะเข้าทางเจ้าบ้านครับขึ้นอยู่ที่เจ้าบ้านแล้วจริงๆครับพวกเขาจะยิงได้กี่ลูกครับสำหรับ3แต้มตัวผมมองเลยครับยังไงก็เอาครับอักมาเล่นในบ้านพวกเขาดีกว่านี่นะวิเทสอาร์เนมครับ ต้องบอกว่าคุณภาพทีมสู้กับอาเซกอักมาไม่ได้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองไปเลยครับ อาเซกอักมาครับ เจ้าบ้านยังไงก็ยิงครับสำหรับคู่นี้ตัวผมชอบแล้วขอยืนพื้นไปเลยครับที่ราคาต่อ1ลูกเอาปลอดภัยไว้ก่อนครับ ถ้ายิง2ลูกก็กินไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับ วิเทสอาร์เนมเละแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ตัวเต็งวันนี้ผมให้ไปเลยครับอาแซกอักมาที่ราคาต่อ1ลูกสำหรับวันนี้ครับใครอยากได้สเต็ปครับมาตามผมในกลุ่มได้เลยครับที่ LINE แอดนี้ครับบอล เต็งครับบอลไหนคู่ไหนราคามันไหลไปแปลกๆคู่ไหน น้ำมันแปลกๆก่อนเตะครับผมจัดให้ทุกคนแน่นอนครับสำหรับ ฟุตบอลครับในกลุ่มจัดให้แน่นอนอย่าลืมครับ LINE แอดนี้ครับไม่มีอะไรจะขอกันมาครับขอแค่นี้ครับมาเป็นสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันผมจัดให้แน่นอนครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆเด็ดๆจากทางผมครับสำหรับวันนี้ดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับผมครับจารย์เรย์บอลเต็งครับ